เพาะเห็ดฟางกันค่ะ โรยขี้วัวนะคะ รอบนี้โรยขี้วัว เหลือแต่โรยปุ๋ยกับโรยเชื้อนะคะ โรยขี้วัวเสร็จ จะพักกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาทำใหม่ เพาะอีกสามแปลงค่ะวันนี้ อัดบล็อกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน สามแปลงยาวสิบห้าสิบหกเมตรนะคะเนี่ยสามแปลง แปลงนี้ยังรื้อพรุ่งนี้ค่ะยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ยังไม่รื้อ นี่ค่ะ สามแปลง แปลงริมนู้นตัดใยนะคะ วันนี้ตัดใยตัดเรียบร้อยเดี๋ยวจะคุมพยางนะคะ สามแปลงค่ะวันนี้เพาะเห็ดฟางเหลือแต่โรยเชื้อกับโรยปุ๋ยนะโรยปุ๋ยโรยเชื้อ พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ